อ่าสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผัก สาม ชนิดนะครับ ที่ผมแนะนำให้ทานแบบสุกนะ จะได้ประโยชน์มากกว่าทานแบบดิบแน่นอนครับ โอเค พร้อมแล้วลุยกันครับ ชนิดแรกมะเขือเทศครับมะเขือเทศเนี่ยถ้าท่านทานแบบสุกนะ ท่านจะได้สารที่ชื่อว่าไลโคปีนเนี่ยสูงขึ้นเยอะมากๆนะครับ ถามว่าทานแบบดิบได้ไหมได้ แต่ถ้าท่านอยากได้สารไลโคปีน ซึ่งเป็นแบบพวกสารแบบ antioxidant ที่ดีๆเลยอ่ะ ก็แนะนำให้ทานแบบสุกหรือผสมผสานกันไปนะครับ อย่าทานแบบดิบอย่างเดียวนั่นเองนะครับ ข้อแรกคือมะเขือเทศนะครับ อันที่สองคือแครอทนะครับ แครอทเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทานแบบสุกนะครับ จะได้เบต้าแคโรทีนเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับ และอันที่สามคือผักตระกูลกะหล่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีบรอกโคลีคะน้าแนะนำให้ทานแบบสุกนะครับ ถ้าทานแบบดิบแก๊สในท้องจะเยอะนะครับ ใครท้องอืดท้องเฟ้อไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ทานแบบสุก